สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับผมสำหรับเช้าวันอังคารนะครับผมใช่ไหมวันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์นะฮะก็เป็นวันที่ไม่ค่อยมีข่าวอะไรสำคัญเท่าไหร่อย่างที่เราได้เรียนกันไปว่าในสัปดาห์นี้สิ่งที่ตลาดรอกันนะครับผมจะเป็นเรื่องของ ซี พี ไอ หรือดัชนีเงินเฟ้อนะครับผมหลังจากที่ประกาศวันศุกร์มาการจ้างงานดีและเขาสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับคราวนี้ก็จะดูกันว่าเงินเฟ้อรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะยังปรับตัวขึ้นอยู่นะครับผมจากประเด็นเรื่องของน้ำมันที่ขึ้นต่อเนื่องตลอดเดือนนี้และค่าแรงที่ปรับเพิ่มตัวขึ้นในจากข่าว Non-Farm รอบที่ผ่านมานะครับ เบื้องต้นตลาดเขาคาดการณ์กันว่าอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คิดว่าจะขึ้นไปได้มากกว่านั้นนะครับอันนี้คือข่าวสำคัญสัปดาห์นี้นะ สำหรับวันนี้ครับเมื่อวานสรุปภาวะตลาดที่สำคัญนะครับผมเงินเข้าเงินออกจากที่ไหนบ้างนะครับประเด็นแรกเลยนะครับผมพันธบัตรนะครับเงินยังออกต่อนะครับผมคงอาจจะเป็นความแน่นอนมากขึ้นว่าในปีนี้จะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรืออาจจะมี sentiment เรื่องเกี่ยวกับการลดขนาดงบดุลเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็ยังเงินออกอยู่นะครับผมตลาดหุ้นครับนิ่งๆเฉยๆซึมๆเมื่อวานครับไม่ได้มีอะไรมีสาระสำคัญนะครับผมตลาดที่มีสาระสำคัญจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับ บี ที ซี นะครับผมปรับตัวขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้นะครับผมในขณะที่ฝั่ง commodity ครับมีน้ำมันนะครับผมที่เริ่มปรับตัวลงจาก story ที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ story สำคัญสำหรับเรื่องของน้ำมันจะเป็นเรื่องของการที่ทางสหรัฐนะครับพูดลอยๆนะใช้คำว่าพูดลอยๆแล้วกันนะครับว่าถ้าถ้าสมมุติว่าอิหร่านพร้อมที่จะ หยุดเรื่องหรือเข้ามาคุยเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องอาวุธนิวเคลียร์เมื่อไหร่เนี่ยสหรัฐก็จะเลิกคว่ำบาตรนะนะครับแค่แง้มๆมาเท่านั้นเองนะครับผมแต่ตลาดก็ตีความไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าสัญญาณในการปรับตัวเรื่องการเจรจานิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านสหรัฐเกิดขึ้นจริงนะครับสหรัฐตัดสินใจยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรจริงนะครับผมจะส่งผลให้อิหร่านสามารถส่งออกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นได้และทำให้ supply เพิ่มขึ้นนะครับผมคือตอนนี้ สิ่งที่ชัดเจนในตลาดน้ำมันมากๆนะครับคือ supply ที่กำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก OPEC Plus นะครับที่จะเริ่มผลิตเดือนมีนาคมนะครับจาก shale gas นะครับที่คาดว่าจะเริ่มเข้ามาในตลาดเดือนเมษายนนะครับผมและยังมีเรื่องของอิหร่านที่จะมี supply เพิ่มขึ้นอีก ในขณะที่ภาพทาง demand ครับผม demand กำลังจะจบฤดูหนาวแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ bias นิดนึงนะว่าภาพ demand เนี่ยที่เขาบอกกันว่าเขาจะมาเล่นในตามที่ธีมเศรษฐกิจฟื้นนะครับผมคือสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่ทางนั้นแล้วเพราะว่านะฮะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้คือเรื่องของปัจจัยเงินเฟ้อนะครับผมที่เราได้เห็นทุกธนาคารกลางให้มุมมองแบบเดียวกันทั้ง อี ซี บี นะครับทั้ง บี โอ อี นะครับ อี ซี บี มียูโรนะครับมีเงินเฟ้อ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสหราชอาณาจักรนะครับผมมี ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเช่นเดียวกันถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะครับผมทางฝั่งแคนาดาเองก็เช่นกันสหรัฐก็เช่นกันนะครับ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่คาดการณ์กันไว้นะครับ เงินเฟ้อมากๆจะส่งผลยังไง เงินเฟ้อมากๆจะทำให้เศรษฐกิจไม่โตครับผม ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เงินเฟ้อสูงมากๆ ต้นทุนสูงขึ้นมากๆ ก็มีโอกาสนะครับที่จะต้องมีการปรับลดพนักงาน หรืออาจจะมีอัตราว่างงานเพิ่มขึ้นได้ในตามทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ตอนนี้นะครับตลาดก็เริ่มมีการคาดการณ์กันแล้วนะฮะว่าเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมก็เล่าให้หลายให้ฟังมาหลายรอบแล้วล่ะ จริงๆมันมีประเด็นตอนนี้นะครับตลาดเนี่ยเขาไม่ได้คิดกันว่าตลาดดอกเบี้ยเนี่ยจะขึ้น สาม ครั้งตามที่ Fed Fund Rate ในการประชุม projection รอบก่อนแล้วนะครับผม ตอนนี้ เก้า House หลักนะครับผมก็มองกันว่า สี่ถึงห้า ครั้งไปแล้วนะครับ มี Bank of America นะครับ เจ็ด ครั้งไปแล้วนะครับ โนมูระ หก ครั้งนะครับผม คือดอกเบี้ยเนี่ยปีนี้เขาคาดการณ์กันว่าขึ้นเยอะ และถ้าเงินเฟ้อสัปดาห์นี้ออกมาเยอะนะครับ ก็จะยิ่งไปสนับสนุนให้สามารถที่จะปรับตัวดอกเบี้ยขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผม ภาพตอนนี้คือสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งแกร่งนะครับผม ถ้าอยากจะรู้ว่าอะไรนะฮะจะเป็นคู่เงินต่อไปที่น่าสนใจนะครับผม ผมแนะนำให้ดูบอนด์นะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยประเทศที่ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอยู่ในอัตราที่สูงกว่าชาวบ้านเขาก็จะมีอยู่ ห้า ที่ด้วยกันนะครับ อิตาลีไม่นับนะครับ เพราะประเทศมันต้องการให้เอาเงินเข้าประเทศเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็มีแคนาดานะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ออสเตรเลีย และ ยู เค นะครับผม อันนี้เป็นภาพที่เราทำให้เราเห็นได้นะ เพราะฉะนั้นในระยะกลางหลังจากนี้นะครับ สกุลเงินที่มีแนวโน้มจะแข็งค่าขึ้น จะมีดอลลาร์สหรัฐนะครับ ออสเตรเลีย และแคนาดา สามตัวนี้นะครับ จับตาดูมันไว้แล้วกันนะ สามตัวที่มีผลตอบแทนพันธบัตรสูงที่สุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะฮะ ทีนี้ประเด็นที่สองก็จะเป็นเรื่อง อี ยู นะครับผม อันนี้เป็นประเด็นทางเทคนิคนะครับ ผมขออนุญาตเล่าในนี้เลยแล้วกันนะ อี ยู นะครับ หลังจากที่มีการแถลง อี ซี บี มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ได้มีการเปิดแท่งเขียวใหญ่ สอง แท่งใหญ่เบกเอกเลยนะครับ ผมโผล่ขึ้นมาประมาณ สองร้อย pip นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ การพักตัว sideway ในกรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะส่งสัญญาณนะครับผมใน time frame ระยะสั้นเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่าเอ้ยมันก็แอบมี divergence นะนะครับ ระยะสั้นนะครับ ผมมองว่าเราสามารถมองกรอบบริเวณนี้นะครับในการรอ buy ได้นะครับผมให้มองบริเวณโซนนี้ไว้แล้วกันนะ ไม่ค่อยแนะนำให้เราสามารถที่จะไปรอ buy ลึกเท่าไหร่นะ ถ้าใครรีบนะครับ สามารถรอบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งสามห้า โซน Fibo ก่อนที่จะมีการ breakout ขึ้นไปได้นะครับ โอเค เรื่องสกุลเงิน อี ยู นะครับ มองว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้ในการเก็งอัตราดอกเบี้ยการใน House หนึ่งนะครับผม ก็แนะนำนักลงทุนนะ อย่าสนเทรนในการ อี ยู นะครับผม เนื่องจากว่าภาพพื้นฐานมันเปลี่ยนแล้วนะครับ เรื่อง inflation นะครับ เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยนะครับผม สุดท้ายครับ จะเป็นประเด็นเรื่องตลาดหุ้นสหรัฐนะครับผมที่ณเวลานี้ครับเป็นข่าวดีของ เอฟ ซี Crypto นะครับกับ Bitcoin ที่ Tesla ยังคงถือ บี ที ซี อยู่นะครับ ขาดทุนด้วยนะฮะ ก็เป็นจิตวิทยาเชิงบวกต่อราคา บี ที ซี ครับผม และสุดท้ายเรื่อง Facebook นะครับ ที่ประกาศออกมานะฮะ มีข่าวก็ปากดีไปเรื่อยนะครับผม ขออนุญาตขอขอโทษทีนะครับ ผมอาจจะใช้คำไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ bias ไปนิดนึง Facebook นะครับได้มีการประกาศนะครับผมว่าอาจจะมีการปิดให้บริการในโซนยุโรปนะครับผมหลังจากมีปัญหากับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผมภาพ Time Frame Week ตอนนี้ Facebook นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับราคาที่ต่ำต่ำสุดในรอบปีเลยนะครับผมล่าสุดนะครับผมเป็นราคาระดับปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับต่ำสุด สองพันยี่สิบ คืออยู่ตรงนี้นะครับถ้าลงมาตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นโอกาสในการหา sentiment ในการแบบดักๆดูเอาไว้ได้นะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับสรุปข่าวรอบโลกโดย เอ ที เอฟ เอ็กซ์ ครับผมจะจบลงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีลงทุนมีกำไรนะครับสวัสดีครับ